หุยเงินเยอะนะตูนเฮ้ยตูนอย่าไปให้ขอทานไม่รู้จักทำมาหากินอย่าไปให้เลยนะ
อืม
ไป โอ้ยตูนซุ่มซ่ามจริงๆเลยอุ้ย ซุ่มซ่ามจริงๆทำเงินตก อุ้ย อ่ะตูน อ้าวทำไมให้ขอทานเขาหมดเลยอ่ะ
มิตรภาพไม่ได้ซื้อได้ด้วยเงินนะ
โอ้ยตูนซุ่มซ่ามจริงๆเลยอุ้ย ซุ่มซ่ามจริงๆทำเงินตก อุ้ย โอ้ยตูนซุ่มซ่ามจริงๆเลยอุ้ย ซุ่มซ่ามจริงๆทำเงินตก อุ้ย